Mitsubishi Pajero Sport จี ที Premium โฟร์ Wheel คันนี้ค่ะ จะเป็น สองพันสิบหก สองพันสี่ร้อย สี่ ตัวรถเกียร์ออโต้โฟร์คันนี้ Auto Sky Plus มีให้ค่ะ
มาเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะออกมาชมรถตรวจสอบสภาพรถก่อนได้เลยค่ะ คุณลูกค้าคันนี้มาชมรถลำดับต่อไปเลยค่ะลำดับที่ สิบสี่ ค่ะ มาเลยค่ะ สิบสี่ หน้าตามรายการเลยค่ะ คุณลูกค้าคันนี้กับปาเจโร่สปอร์ตคันนี้ จี ที Premium ค่ะจะทะเบียนมาในปี สองพันสิบหก เครื่อง สองพันสี่ร้อยเกียร์ออโต้โฟร์วีไดด้วยนะ คุณลูกค้าคันนี้มาเลยค่ะ มาชมกันต่อเลย ออกมาชมรถตรวจสอบสภาพรถได้เลยค่ะ ราคา สามแสนเก้าหมื่น
เชิญค่ะ
มาเลยค่ะ ออนไลน์กดเลย
กดเลยค่ะ
หนึ่งท่านกับประหารที่ลานประมูลสามแสนเก้าหมื่นสองพันเปลี่ยนสามเก้าสองสู้ต่อเลยค่ะสามแสนเก้าหมื่นสองพันที่ลานประมูลสามเก้าสองมีมาเฉลยค่ะสามเก้าสองค่ะสามแสนเก้าหมื่นสี่พันออนไลน์สามเก้าสี่มีมาเฉลยค่ะสามเก้าสี่ค่ะสามแสนเก้าหมื่นสี่พันสามแสนเก้าหมื่นสี่พันนับเตอสามแสนเก้าหมื่นสี่พันนับต่อหกพันที่ลานแล้วค่ะสามแสนเก้าหมื่นหกพันที่ลานประมูลสามแสนเก้าหมื่นหกพันนับเตอสามแสนเก้าหมื่นแปดพันออนไลน์สามเก้าแปดสี่สามรับไปแล้วค่ะสี่แสนสู้ต่อยกค่ะสี่แสนสองพันที่ลานแล้วค่ะสี่แสนสองพันที่ลานประมูลสี่แสนสองพันนับเตอสี่แสนสี่พันออนไลน์สี่แสนสี่พันนับเตอสี่แสนสี่พันนับต่อสี่แสนสี่พันบาทที่สามศูนย์หกพันออนไลน์สี่แสนหกพันนับเตอสี่แสนหกพันนับต่อสี่แสนแปดพันหนึ่งหมื่นที่ลานแล้วค่ะสี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันให้ลานประมูลสี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันนับเตอสี่พันออนไลน์แสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับเตอสี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับจ้ะสี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันบาทที่สามศูนย์สามหนึ่งหนึ่งค่ะหกพันออนไลน์สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันนับเตอสี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันนับต่อสี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันสี่หนึ่งแปดรับไปแล้วค่ะสี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันนับเตอสี่แสนสองหมื่นบาทสี่แสนสองพันนับเตอสี่แสนสองพันนับจ้ะสี่แสนสองหมื่นบาทที่สามศูนย์สองสี่หนึ่งค่ะสี่สองสองค่ะสี่แสนสองหมื่นสองพันนับเตอสี่สี่รับไปแล้วค่ะสี่แสนสองหมื่นสี่พันนับเตอสี่แสนสองหมื่นสี่พันนับจ้ะสี่แสนสองหมื่นสี่พันบาทที่สามศูนย์สองสี่หนึ่งค่ะสี่แสนสองหมื่นสี่พันมานับ
นับหนึ่ง เปลี่ยน นับหนึ่งอะไร นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสองเปลี่ยน นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง อะไร นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง
หกพันค่ะสี่แสนสองหมื่นหกพันสี่แสนสองหมื่นหกพันนับหนึ่งสี่สองแปดค่ะสี่แสนสองหมื่นแปดพันนับหนึ่งสี่แสนสองหมื่นแปดพันนับจ้ะสี่แสนสองหมื่นแปดพันบาทสามศูนย์ค่ะสี่สามสองค่ะสี่แสนสองหมื่นสองพันนับหนึ่งแสนสองหมื่นสองพันนับจ้ะสี่แสนสองหมื่นสองพันบาทที่สามศูนย์สองสี่หนึ่งค่ะสี่แสนสามหมื่นสองพันบาทสี่พันหกพันค่ะสี่แสนสามหมื่นหกพันสี่แสนสามหมื่นหกพันนับหนึ่งสี่แสนแปดรับไปแล้วค่ะสี่แสนสี่หมื่นบาทสี่แสนสี่พันนับหนึ่งสี่แสนสี่พันนับจ้ะสี่แสนสี่หมื่นบาทที่สามศูนย์สองสี่หนึ่งสี่แสนสี่หมื่นบาทนับ
อะไร นับหนึ่ง นับสอง อะไร นับหนึ่ง นับสอง อะไร นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง
สองพันค่ะสี่แสนสี่หมื่นสี่พันออนไลน์ซื้อต่อกันเลยนะออนไลน์จ้าสี่แสนสี่หมื่นสี่พันแสนสี่หมื่นสี่พันนับหนึ่งสี่แสนสี่หมื่นสี่พันนับจ้ะสี่แสนสี่หมื่นสี่พันบาทที่สามศูนย์สองสี่หนึ่งค่ะสี่แสนสี่หมื่นสี่พันบาทนับ
อะไร นับหนึ่ง นับสอง
สามไข่ค่ะ
ตกลงขายด้วยราคา สี่แสนสี่หมื่นสี่พัน บาท สามศูนย์สองสี่หนึ่ง ค่ะ สามศูนย์สองสี่หนึ่ง รถไป สี่แสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ มาเลยค่ะ ชมกันต่อเลย รถลำดับต่อไปเชิญค่ะ ชมรถพร้อมกันหน้าลานประมูลได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ มาเลยค่ะ ชมต่อเลย